สบายดีสบายดีเบิดทุกทุกหม่องทุกบ่อน นี่พ่อพ่อก็ส่องแม่บ่าวรุ่งนะพูน ทางโน้น อ่าท่านผู้ชม พูน ทำตลาดสดพูนเลาะอยู่ โชค สบายดีพ่อแม่ไว้พูน พูนเสียงดีกระเด้อ
เพิ่นหนึ่งไปแล้ว
อืม โอ้ นั่ง เผากันบ่จะได้เห็น ทางนั้นพ่อแม่เฒ่าก็เผา อืม นี่ญาติพี่น้องมาเผา จอบ
ต้องเขา
โอ้ ฉะนั้น คนลงหลายคนกินข้าวผู้เดียวทางน่ะ ยามบ่อิ่มบ่ซั่นปาดเท่า
อิ่ม
น้องคิดลดหุ่นบ่กินมื้อนี้
จนอิ่ม
อิ่มเลย <laughs> บ่เดียวบ่กิน เออ นอนก็นอนบ่ได้ แต่นั่ง หลับทั้งนั่ง อืม สบายแต่ผู้คนแล้วแล้วเนาะ สบายแต่ผู้แล้วแล้วแล้ว
เออ สบาย
อืม
น้องตาตะวันเราไปขาย
อืม
สบายดีพี่น้อง
นั่นเอื้อย ใหญ่ นี่ ทางนั้นก็ยายเฒ่า ลูกชาย เมีย แต่น้องเผามีตีตา
พญาสำรานเฮาไข่
บ่
พญาสำรานเฮาไข่อยู่
เบิ่งไฟมันย่างเลาะนี่ฮะ
วิทย์มาคือไรเด้อเศร้าไข่
อันนั้น นั่น โศกน้อยก็พอแห้งมีแต่ผู้แสบๆคัก
อืม ห้อยไว้ในบ้านเฮาใส่จะคืนจะเอาไข่คู่คืน
อ้าตะ
วิทย์ในบ้านแล้วพัด ทั้งนวาขึ้นเมาอีกลงไปไข่นำ
อืม
บ่
สองคืน
ของเต้นหลายเฮ้ย
เขาก็บ่เต้นหลายมันคือไรเด้ออันเดียวหั่นแหละ
อืม
เต้นดึงหั่นแหละ
<laughs>
คนนั่นแหละเต้นบ่อยากบ่เซา
ลงขึ้นมาบ้านนี่พาไปหาไปส่อง บ่มีหมอกขี้ไรเด้อคืนนี่นอนเมื่อคืนบ่ได้ไข่
อืม อืม
มื้อนี้ก็ยังบ่ได้ไข่เออเช้าแล้วเด้บ่มีหมอกขี้ไรเด้อ
มันบ่แม่นบ่อยากเมื่อบ้านนั่นบ่จักมันยังมาอยู่บ้านนี่บ่จักว่าพามันเมื่อมันก็มันบ่มันไขติ
บ่ได้อยู่บ้านพี่มันก็ยำจะคืนหมดเลยมาเนาะ
บ่
ตั้งแต่
มัน
ตั้งแต่อัน วันยังบุญนะ
อืม
บ่แม่นแต่วัดจันทร์วัดคานบ่ได้ไป
หน่อยไหล ไว้ได้เฮ้ยหมอน มันบ่ต่ำโพดบ่
แต่วัดถิดวัดจันทร์วัดคาน
เอาหมอนเสื้อน่ะทิ่มใส่หันอีกคันน่ะมันไหลนะ
อืม
บ่ว่าเอาเสื้อนั่นเยอะไว้อยู่โถ
โอ้ยสายมุ้งขาดได้เอาออกที่มุ้งนั่น
ว่า
โอ้ยเออ
เฮ้ย บ่ใส่บ่ได้คอเฮ้ย เออเออเอาใส่อีกเอาหมอนใส่
อืม
น่ะมันไปดึงออกแล้วหมอนก็ล้มลงไปมัน เออเยอะ มันง่ายง่ายเอาอีกหน่อยน้อยนึงนะเฮ้ย
อืม
ง่ายเห็ดทำงานใช้อีกหน่อยน้อยเดียว เออ เอ้ยเยอะเอ้ยเยอะ
อืม อืม
มันคุ้มคอนะเฮ้ยก็ต้องง่ายทำงานเลย
อืม ตายแต่น้องเผากันหงหีตีตา
เทเช้าบ่ได้ยังบ่ได้ไป
มือผัดดึงมาสีใหม่มันอันเดียวกับขาโต๊ะนี่นะ
โอ้
เดี๋ยวนะ ตึกแหบ่รู้จักคักจะเท่าใด ตึกแหนะ มันปีนนำเอานี่โอ้ย
อืม
ไปลงนะ มันก็ไหลลงเลย
ว่างเฮาก็ลงมา
อืม บางคนก็ว่าไปหาหมอไปบ่ได้ล่ะ เพราะว่า มันหนักหาหมอหมอก็บ่ให้ บ่ให้ยาปัวบ่ให้ยากินมีแต่ให้ปัวหมอลาว ก็เลยมาปัวกินหมอหักไม้
อย่าหยาบน้อง อย่าหยาบน้องลูกอย่าหยาบ อืมปัน ปันให้น้องแน่ปันให้เอื้อยแน่ลูก ลูกจักเขาเนี่ยเขามือ ไปใช้ได้ ไปได้
อืม
เดี๋ยวหาทุกหน้าได้บ่
สองสามมื้อแล้วบ่บ่ได้นอน
น่ะ
อืม
ลอกเพลงครึ่งไม่ใหญ่ฟังดูหน่อย
อืม
ลอกเพลงครึ่งดูค่ะ
ลูกหลานบ่มาเจาะก็ป
ลอกเพลงครึ่งหนึ่งก็เป็น
อืม
แม่คนนี้ก็สิไปปั้นให้
แบ่งครึ่งบ่
เออแบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
<laughs> แบ่งครึ่งด้วยนู่น
แต่จะให้ได้ ฉลาดเด้อ
แบ่งครึ่งก็เป็นเด้อ ฮะ
มาเด้อมาเด้อ
โอ้ เจาะ คบไปครัวยังเด้เนาะ
คิด ไปอัดประตูในร้อยมันแดด มันเอาเสียงใจว่า คือบ่เยื่อน ไม่ใช่แล้ว
อืมเนี่ยเขาจะอัดล่ะ
มันอยู่ห่างเนาะ
บ่
ย่างไป ย่างไป นี่นี่นี่
เราตลาดสดสองไอ้น้องมันตายคักเนาะ
โอ้แตก
โอ้ยแตกซะเด้อ ออกมาออกมา
เอาออกของแป้งน่ะ
โอ้
ออกของแป้งน่ะ
มาพี่มาพี่
แม่
โศกแสบมาพี่ไว้ไว้
น้องค่ะ ไปหกวันมึงดู
อืม พูน
คิดกินข้าวบ่ได้ปั้นเฮือนมึงมาปัด
<laughs> พูนตาพลอยมาปัดเฮือนแล้วพูน มีแต่พวกมันป่วนเนาะ
เออ เป็นยังไงเด้อ
มุ้ยไผลื่นไผ พูนแต่กันพ่อกระปบ
ปัดเลยปัดไป
อืม อืม พูน
ไปใส่ก็เรียน
มึงลูกปัด
มันได้คือ
อืม
ให้พอใหญ่ที่เขาตอนแรก พายไปพายที่เขามาเนี่ย
อืม
ไปเนี่ยไปเนี่ย
เซ็ตเซ็ต
ไป
ให้อยากประเทือน <laughs>
เอา
มีแนวว่าโอ้มีแนวเฮ็ด
เอามาที่เผาป่าเลย
อ่า
พอมือกับลูกชาวก็สอนว่าบอกที่ตีว่าบอก
อืม
บอกมีกระบอกนั่นก็สอนอีนี่ก็สอน
อืม
อืม
ทำกันเลย
อืม
มาเปลี่ยนที่เจียวอยู่บ่เปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
ขี้เลื่อยก็บ่มี
ขี้ดิน
อืม
บ่อนเขาปาดมัดแล้วเอาขี้เลื่อยนะมาใส่ถุงยางมาไว้
อืม
นอนนะ รู้มัน
โอ้ใส่เขาเขาผู้นั่งเขาก็พอ
เออเนี่ยเผื่อมันสิรับ
อืม
เผื่อสินอน
เขาลูกชาย
ก็ ไปให้นอนอยู่นี่ดีกว่า ไปนอนอยู่ที่ในธานี
อืม
แม่
อืม
มันสิดี
วันนี้เขาเก็บภาพมาเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บ่าวรุ่งพี่น้อง สวัสดีนะพบกันใหม่